โอเคนะผมก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PeeBoat แล้วก็สำหรับคลิปภายในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำฟาร์มวัวกึ่งอัตโนมัติกันนะครับทุกคนก็ซึ่งเราทำไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมในเมื่อเนื้อวัวเราเยอะขนาดนี้แล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าวันนี้พี่มาสอนละกันนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมอุปกรณ์เลยละกันนะครับทุกคนก็อย่างที่เราต้องมีนะครับนั่นก็คือท่อส่ง hopper นี้นะครับแล้วก็หีบนะครับแล้วก็อย่างต่อไปก็จะเป็น รั้วนะครับแล้วก็ถังน้ำนะหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปเตรียมของกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างเลยดีกว่านะครับแปะผมได้เตรียมบริเวณพื้นที่ไว้แล้วนะครับผมตอนนี้เซิร์ฟเราก็ได้กลับมาลื่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม frame rate วิ่ง100 กว่านะก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับฟาร์มวัวของเราได้ทำการหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ก็ได้ฆ่าทิ้งไปหมดแล้วนะ ก็ผมกะว่าในอนาคตนะผมว่าฟาร์มวัวตรงนี้นะครับพี่จะไปทำตรงนู่นเลยนะครับผมเป็นทะเลนะเอาไว้แบบลอยแพเลยนะครับผมแล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับก็เอาไปสร้างอย่างอื่นนะที่แบบมันไม่ lag นะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องฟาร์มของเรากันเลยดีกว่านะครับตรงนี้เลยนะที่พี่จะสร้างนะผมก็เป็นตรงนี้เลยนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับก็ให้ทุกคนขุดไป2บล็อกแบบนี้นะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนวาง hopper เดี๋ยวเอา hopper มานะครับเดี๋ยวขุดตรงนี้อีกนิดนึงโอเคแล้วก็วางหีบแบบนี้นะครับแล้วก็วาง hopper แบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้นะครับแล้วก็ให้ทุกคนล้อมคอกแบบนี้เลยนะครับผมนี่ล้อมคอกแบบนี้เลยนะปึ๊บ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  แล้วก็ขึ้นมาสูงอีกนิดนึงละกันนะครับผม ปึ๊บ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 แบบนี้นะครับแล้วก็ให้ทุกคนวางแบบวางน้ำแบบนี้นะครับเอ้ยไม่วางน้ำแบบ แบบนี้นะครับผมน่าจะใช่นะครับถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวขอลองโยนโอเคดูดเข้าโอเคดูดเข้านะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะตกแต่งเป็นอะไรก็ได้นะครับผมคือแบบว่าผมบอกเลยนะครับว่าง่ายมากๆเลยนะสามารถทำได้ทั้งในคอมแล้วก็ในมือถือเลยนะครับผมก็แบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะตกแต่งเป็นอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่น้องๆเลยนะอันนี้พี่ก็จะตกแต่งเป็นแบบนี้ละกันนะครับก็ไม่รู้จะตกแต่งอะไรเหมือนกันนะโอ้ผมลืมผมใส่รองเท้าวันนี้อยู่นะครับโอเคน้ำมันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งนะแบบเมื่อกี้นะครับอย่าหาใส่นะครับรองเท้าวันนี้นะก็ไม่ค่อยจำเป็นเลยนะครับไอ้รองเท้าน้ำแข็งเนี่ยโอเคแบบนี้ละกันนะครับแล้วก็อย่างต่อมานะครับให้เรา อย่าพึ่งนะเดี๋ยวเราวางรั้วอย่างนี้ก่อนละกันนะครับขั้นตอนต่อไปนะให้เราลากวัวขึ้นมาแบบนี้เลยนะปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวได้หรือเปล่าโอเคได้นะครับเดี๋ยวเราลากวัวขึ้นไปก่อนนะผมบอกเลยนะครับว่าฟาร์มนี้ใช้เวลาในการสร้างไม่ถึง5 นาทีนะครับ ปึ๊บโอเคขึ้นมาได้หรือเปล่าอ๋อทำไมวัวมันฉลาดน้อยอย่างนี้อ๋อ หลุดโอเค ปึ๊บโอเคได้นะฉลาดน้อยนะวัวโอ้ตกน้ำขึ้นได้หรือเปล่าน่ะได้หรือเปล่า โอ้มันขึ้นไม่ได้อ๋อไอ้วัว โอ้ยผมระบัดซบกับมันจริงๆเลยโอเคขึ้นมาขึ้นได้หรือเปล่านี่โอเคนะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนเอาวัว2ตัวนี้นะครับยัดเข้าไปในรูนี้เลยนะไปเลยนะครับยัดเข้าไปในรูเลยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บยัดได้หรือเปล่านะมันต้องยัดได้นะครับก็ เดี๋ยวนะ ต้องหาวิธียัดนะครับโอเคเข้าไปแล้วนะครับผมแล้วก็ให้เรายัดไปอีกตัวนะครับ ยัดเข้าไปยัดเข้าไปอย่าขัดขืนดิ ลงไปง่ายหน่อยคลิปมันจะได้เสร็จไวๆ โอ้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 แป๊บนึงนะครับมันมีช่องเดียวนะมันก็เล็กๆหน่อยนะ โอ้ยากลำบากแท้โอเคใกล้ลงแล้วใกล้ลงละ โอ้มันไม่ลงเดี๋ยวลงมันต้องลงมันต้องลงพยายามหน่อยนะครับทุกคนเดี๋ยวมันค่อนข้างที่จะลงยากเลยนะโอ้ยมันจะลงยากไปไหนแล้วลงแล้วลงแล้วโอเค ลงแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ให้เราเอาเชือกของเราคืนมาหน่อยโอเคเชือกของเรามาในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและอย่างต่อไปนะผมขั้นตอนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเดี๋ยวให้ทุกคนทำแบบนี้นะครับ หายโอเคทุกคนทำแบบนี้นะครับแล้วก็ทุบตรงนี้ทิ้งนะก็ฟาร์มวัวของเราจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนคิดว่าง่ายไหมทุกคนก็จะสงสัยนะครับว่ามันอัตโนมัติยังไงอะพี่ก็ยังงงๆอยู่เลยนะบางคนนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะให้อาหารแบบนี้นะครับทุกคนนี่ให้อาหารไปเรื่อยๆนะครับจนวัวมันครบ24ตัวนะครับทุกคนพอเวลาวัวครบ24ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะเหมือนแบบว่าจำนวนสัตว์เยอะเกินไปนะครับมันก็แบบจะเบียดกันตายนะพอเบียดกันตายใช่ไหมครับทุกคนเนื้อก็จะไหลลงมาบริเวณตรงกล่องนี้นะครับเป็นไงง่ายไหมครับทุกคนผมใช้เวลาในการทำไม่ถึง10นาทีเลยนะครับผมก็ต้องแบบมาเลี้ยงบ่อยๆนะครับทุกคนเนี่ยมาให้อาหารมันบ่อยๆนะพอวัวโตก็ให้อาหารพอวัวโตก็ให้อาหารนะครับจนมันเบียดกันตายแล้วเราก็จะได้เป็นเนื้อมานะครับผมเป็นไงถือว่าเป็นการเก็บเกี่ยวนะเป็นการแบบฆ่าอัตโนมัตินะครับโดยที่เราไม่ต้องเสียแรงฆ่าเองเลยนะครับแล้วก็ตรงบริเวณข้างล่างตรงนี้นะครับผมทุกคนอาจจะทำเป็นที่เผาอัตโนมัติก็ได้นะครับโอเคก็ขุดมาประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วเราก็จะวาง hopper ตรงนี้นะครับแล้วก็วางเตาเผาตรงนี้นะก็คือเวลาเราได้เนื้อมานะครับผมมันก็จะลงเตาเผาแบบนี้นะครับแล้วก็จะเผาอัตโนมัติเลยนะแล้วก็จะลงหีบเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปนอนแล้วก็ไป craft อุปกรณ์ในการทำกันเลยดีกว่านะครับก็ค่อนข้างจะ easy เลยนะครับก็สามารถไปทำกันได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะทำเป็นเตาเผาอันนี้ละกันนะครับทุกคนมันเป็นเตาเผาสำหรับเนื้อนะครับมันก็จะเผาไวกว่าปกตินะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราต้องทำเป็น เตาเผาธรรมดาก่อนนะครับอันนึงอู้ขามาเกินนะครับไม่เป็นไรนะแล้วก็เอาไม้มาอย่างนี้ ปึ๊บวางเตาเผาอย่างนี้นะครับผมแล้วก็อย่างนี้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 โอเคได้มาแล้วนะครับต่อไปเราก็เดี๋ยวนะเราจะทำเป็นหีบนะครับทุกคนเดี๋ยวครับมาเผื่อเลยละกันนะก็เดี๋ยวนะเอาหีบวางตรงนี้แล้วก็ทำ hopper สัก4อันนะครับผมโอเค4อันนะโอเคประมาณนี้นะครับผมได้แล้วนะอู้ถือว่า easy มากๆเลยนะครับแต่จริงๆเราก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่าเนื้อตอนนี้เรามีแบบเยอะมากๆแล้วนะเราไม่จำเป็นต้องแบบหาเพิ่มก็ได้นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นการสอนละกันนะเผื่อบางคนแบบอยากทำนะครับแต่ว่าทำไม่เป็นนะโอเคเดี๋ยวเราวางตรง ไหนดีตรงนี้ละกันนะครับผมแล้วก็วาง hopper ตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ต้องทำลงไปอีกนี้นิดนึงนะครับแล้วเราก็จะวางหีบบริเวณตรงนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็วาง hopper อย่างนี้นะครับผมโอเคก็ถือว่าเสร็จแล้วนะอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอขุดนิดนึงนะครับให้มันสวยงามนะผมต้องมาแบบ ปูผนังใหม่ด้วยนะครับตรงนี้มันเป็นแบบ gravel อะไรอย่างนี้นะครับไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราจะตกแต่งด้วยอะไรดีครับทุกคนผมเบื่อไอ้นั่นแล้วนะครับ stone brick นะเดี๋ยวเราตกแต่งเป็นไม้ดีกว่านะครับผมว่านะดูซิว่าไม้มันจะสวยหรือเปล่าทุกคนคิดว่ายังไงครับเดี๋ยวผมขอลองนิดนึงนะกันนะครับอู้ก็ใช้ได้เลยนะครับผมว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บใช้ได้นะครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ถือว่าไม่แย่นะครับโอเคประมาณนี้นะตรงนี้ก็ทำเป็นบันไดละกันบันไดแบบนี้ตรงนี้ก็เดี๋ยวทำเป็นไม้ให้หมดเลยนะครับปึ๊บปึ๊บโอเค ปึ๊บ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  อู้แล้วตรงนี้ก็เดี๋ยวเอาเป็นพื้นไม้ด้วยละกันไหนๆก็ทำไม้หมดแล้วนะครับปั๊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 บโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวตรงนี้มันรู้สึกว่า แปลกหน้าแปลกตานะตรงนี้เดี๋ยวขุดออกนิดนึงโอเค รู้สึกว่าจะแปลกหน้าแปลกตานะไอ้นี่ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะตรงนี้ก็เอาตกแต่งเป็นโคมไฟนะครับผมโอเคเดี๋ยวดูซิว่าเราให้อาหารได้หรือยังนะโอเคให้ได้แล้วนะครับผมเราก็จะให้แบบนี้นะโอเคได้นะครับผมก็มันจะเบียดเบียดกันนิดนึงนะครับผมก็คอยให้อาหารแบบนี้นะโอเคระหว่างรอนะครับเดี๋ยวเรามาทำฟาร์มแกะอีกฟาร์มหนึ่งละกันนะครับผมเดี๋ยวจะทำบริเวณตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเว้นสักกี่บล็อกดี1 2 3เอาสัก2ละกันนะครับผมเดี๋ยวเว้นไว้นิดนึงนะ อันนี้กว้างเท่าไหร่1 1 2 3 4 5โอเคเดี๋ยวเอาให้มันเท่าๆกันนะครับทุกคน ตรง นี้เท่ากันหรือเปล่าโอเคอันนึงนะครับแล้วก็ล้อมคอกอันนี้เท่าไหร่เอ่ย1 2 3 4 5โอเค5คูณ5นะครับ1 2 3 4 5โอเคเอาให้มันเท่าๆกันนะครับผมโอเคก็เหมือนกันเปียบเลยนะครับอย่างกันลอกกันมาเดี๋ยวทำโต๊ะครับตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะชั่วคราวนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาทุบทิ้งนะ ปึ๊บโอเคตรงนี้ก็เดี๋ยววางอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้อย่างเดี๋ยวเราต้องวางไม้ข้างล่างด้วยนะครับผมลืมปึ๊บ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 โอเควางไม้อย่างนี้นะครับผมแล้วก็วางเหมือนเดิมเลยนะครับโอ้โอ้ผิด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 วางเหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วตรงนี้ก็จะเป็น hopper โอเค hopper 2อันพอดีเลยนะตรงนี้ก็จะเป็นหีบโอเค hopper 2อันก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้โอเคแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็จะปิดด้วยไม้เดี๋ยวครับไม้หน่อยนะครับครับไม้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 แบบนี้ เหมือนกันหรือเปล่าโอเคเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็แบบนี้ใช่ไหม ใช่นะครับผมแล้วตรงนี้ก็ทำเป็นรั้วนะครับผมแล้วก็วางน้ำบริเวณตรง นี่โอ้ยเอามันทะลุได้ไงวะน่ะเดี๋ยวทะลุเฉยเลยแล้วเราก็วางน้ำแบบนี้เหมือนเดิมนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปหาแกะนิดนึงนะครับไป let's go หาแกะผมจำได้ว่าแถวๆนี้มีแกะอยู่นะครับเดี๋ยวนี่ไงหนึ่งตัวขอหนึ่งตัวขอหนึ่งตัวเราต้องใช้2ตัวนะครับเดี๋ยวไปหาอีกตัวก่อนนะผมจำได้นะครับว่ามันอยู่แถวๆนี้นะแต่ไม่แน่ใจนะผมว่ามันไปไหนละหรือผมฆ่าทิ้งไปแล้ววะเฮ้ยยังจำได้อยู่นะว่ามันยังอยู่โอ้แกะหลุดโอเคเดี๋ยว ไว้ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปหาอีกตัวก่อนนะครับผมอ๋อแกะอยู่ตรงนี้นี่เองโอเคนะครับ เดี๋ยวนะแล้วผมจะเอาแกะมายังไงล่ะคราวนี้โอ้เอาแกะมายังไงนะเดี๋ยวผมขอขุดทางนิดนึงนะครับโอเคน่าจะได้นะไป มาได้หรือเปล่า มันจะไอ้นี่ buffalo เหมือนวัวหรือเปล่าเนี่ยเอาอีกตัวหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราถือไอ้นี่ล่อละกันมาตามมา รู้สึกว่ามันจะแบบมันจะติดดินนะไม่ยอมตามมานะครับโอเคแบบนี้แหละแล้วเราก็จะลากลงไปเหมือนเดิมอุ้ยตัวนี้น่าจะลงง่ายอยู่มั้งนะผมว่าโอ้ไม่ง่ายนะไม่ง่ายอู้ใครบอกง่ายโอเคเดี๋ยว ลากลงไปนิดนึงเอ้ยลง พอลงนะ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  ลง ไม่ลงสักทีละ ไม่ลงสักทีละโอเคลงไปที่เรียบร้อยนะครับผม ไปสักตัวไปสักตัวอึ๊บโอเคอึ๊บ โอ้ลง ลงเซลงนิดนึง รูมันแคบนะลงยากนิดนึงนะครับเฮ้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยตรงล็อกโอเคลงไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวเอาหลีดคืนนิดนึงนะครับโอเคปึ๊บโอเคใช้ได้นะครับแล้วก็ให้อาหารมันนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ฟาร์มของเราก็เสร็จแล้วนะถือว่าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาตกแต่งให้เหมือนตรงนี้นะครับผมโอเคเราต้องขุดกี่บล็อกว่า1 2 3 4 5นะครับโอ้ยเฮ้ยเหมือนมันรู้ชะตากรรมนะนี่ไงเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราเก็บไปเลยละกันนะครับไป1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ครับโอเคประมาณนี้นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเดี๋ยวเราทำเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับโอ้รู้สึกว่าวัวทำไมมันเดินมาแถวนี้เยอะจังนี่ไงเดินมาก็ฆ่าเลยนะครับอู้อย่าฆ่าหมดนะอย่าฆ่าหมดนะเราต้องเหลือไปทำฟาร์มด้วยนะครับผมโอเคตรงนี้เราก็เดี๋ยวขุดไปนิดนึงนะครับ โอเคปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเอาไม้มาวางอย่างนี้ ไม้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมคิดว่าฟาร์มอันนี้น่าจะทำสัตว์ได้ทุกชนิดเลยนะครับทุกคนผมว่านะเพราะว่าน่าใช้หลักการเดียวกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวตรงนี้เปลี่ยนเป็นไม้นิดนึงนะครับตึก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 เอาให้เหมือนกันครบทุกอย่างเลยนะปั๊บปั๊บปั๊บโอเคเหมือนกันเป๊ะเลยนะเหมือนนะครับผมโอเคตรงนี้เรา ผมว่าเดี๋ยวผมขอขึ้นนิดนึงตรงนี้ก็ ขุดเหรอเดี๋ยวนะใช่เราต้องขุดนะครับโอเคขุดแบบนี้เดี๋ยวนะวางอย่างนี้ได้หรือเปล่าโอ้ก็สวยอยู่นะโอเคได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวตรงนี้เราขุดไป บล็อกหนึ่งนะครับโอเคแบบนี้ใช่หรือเปล่าโอเคใช่นะครับผมแล้วเราก็จะเอาบันไดมาวางแบบนี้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 เหมือนว่าเราต้องทำเดี๋ยวนะอันนี้รู้สึกมันเกินอะไรเนี่ยโอเคแบบนี้นะครับ เราต้องทำ hopper เพิ่มนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามีโต๊ะ craft ใกล้ๆนะเดี๋ยวเรา craft ตรงนี้เอาก็ได้นะครับรู้สึกว่ามืดนะครับเดี๋ยวขอปักไฟนิดนึงนะครับตอนนี้มืดนะโอเคเดี๋ยวเราต้องเอาไม้อันนี้มาจำนวน4อันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเราจะทำเตาเผาแบบว่าเผาเนื้อโดยเฉพาะนะ1 2 3 4โอเคพอดีเลยนะครับผม4อันอู้ตรงนู้นมีหมูด้วยนะครับผมยังไม่เคยทำฟาร์มหมูเลยนะผมว่าต้องจัดแล้วล่ะสักวันนะสักวันนะเดี๋ยวรอนิดนึงนะครับอันนี้ยังให้อาหารไม่ได้โอเคอันนี้ให้ได้แล้วนะครับผมโอเค นี่ไงมองเยอะโทษฐานที่มองเยอะนะ <laughs> วัวบอกกูไม่เกี่ยวอะไรเลยโอเคอันนี้เก็บไปเก็บไปโอเคประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวนะตรงนี้หรอผมทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าผม ทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าไม่น่านะครับผมไม่น่าทำอะไรผิดพลาดนะไม่น่านะครับโอเคน่าจะปกตินะแล้วเราก็จะทำตึ๊บตึ๊บเดี๋ยวนะอย่างนี้นะครับผมล้อมรอบแล้วก็เตาเผาแบบนี้นะครับแล้วก็คราฟหีบนะคราฟหีบ ใช่เราต้องคราฟหีบอู้7อันโอเคได้อยู่นะครับเอามา2อันอย่างนี้นะปึ๊บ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  แล้วโอเคประมาณนี้นะครับผมน่าจะได้แล้วนะตึ๊บโอเคตรงนี้ก็วางบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็วาง hopper ตรงนี้โอเคทำให้รู้สึกว่าวัวมันชอบเผือกเรื่องผมจังเลยเนี่ยแล้วเราก็จะวาง หีบผมวางตรงไหนเอ่ยโอเค วางข้างหน้าตรงนี้นะครับ ข้างหน้าตรงนี้แล้วก็เอา hopper อีกอันนึงมาวางบริเวณตรงนี้นะครับผมโอเคก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมขอลองทดสอบนิดนึงนะนี่เดี๋ยวผมขอลองทดสอบนิดนึงนะครับผมถ้าผมเอาแบบนี้มาปุ๊บผมรู้สึกว่า ผมลืมคิดเลยนะครับผมว่าถ้าหนังมันเข้ามาในเตานี้มันก็จะไม่สามารถผ่านไปได้นะใช่ผมลืมคิดเลยนะครับทุกคนโอ้ผมซวยละเดี๋ยวนะทำยังไงดีครับทุกคนผมซวยว่าผมลืมคิดเลยนะครับทั้งสองฟาร์มนี้เลยนะไม่สามารถทำให้มันเป็นเผาได้นะครับ เดี๋ยวผมขอนึกนิดนึงนะผมว่าหรือว่าเราไม่ต้องเผาก็ได้นะผมว่า มันทำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีหนังบางส่วนเข้ามานะครับผมแล้วก็มันจะไม่สามารถทำงานได้นะผมว่าต้องทุบทิ้งว่ะมันเป็นความผิดพลาดของผมเองนะครับโอ้ขอโทษด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรา ทำแบบเดิมนะปึ๊บปึ๊บทำแบบเดิมนะครับวางแบบนี้แล้วก็ทำไปทีแบบนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะเหมือนเดิมนะครับ โอ้มันเป็นความผิดพลาดของผมนะครับโอ้แล้วก็มาวางแบบนี้โอเคได้แล้วนะครับผมฟาร์มวัวอัตโนมัติของเรานะครับผมก็ไม่ได้อัตโนมัติมากนะครับก็เป็นกึ่งอัตโนมัตินะเรายังต้องให้อาหารอยู่นะครับโอเควางอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยว ปึ๊บเดี๋ยวเรามาขุดดินตรงนี้แล้วก็วางแบบนี้ โอเคได้แล้วนะครับผมเท่ากันหรือเปล่า เท่ากันนะครับผม โอเคแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราอุดตรงนี้ละกันใช่ไหมเราต้องอุดตรงนี้ใช่ไหมครับเออใช่นะครับผม ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 ก็เดี๋ยวขุดตรงเอ้ยเดี๋ยว เราจะขุดบันไดนี้ทำไมเดี๋ยวบันไดนี้ถูกแล้ว ปั๊บโอเคแล้วก็วางบันได3อันแบบนี้โอเคได้แล้วนะครับผมประมาณนี้เลยนะสำหรับฟาร์มอัตโนมัตินะครับผมก็คือฟาร์มอัตโนมัติอันนี้นะครับผมเราต้องเลี้ยงวัวในแบบในที่แคบๆนะในบล็อกเดียวนะครับผมแล้วก็เลี้ยงมันจนแบบมีวัวเยอะๆนะครับทุกคนแล้วมันก็จะบีบกันตายนะพอมันบีบกันตายนะครับทุกคนเราก็จะได้เนื้อมานะครับแบบอัตโนมัตินะแล้วเราก็จะเอาเนื้อไปเผากินได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมว่า น่าจะไม่งงกันนะครับโอเคเดี๋ยวได้แล้วนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวผมขอรอให้อาหารมันเรื่อยๆนะครับผมจนแบบมันครบ24ตัวนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเค ไปนะครับ อู้รู้สึกว่าจะมีวัวตายแล้วนะครับทุกคนโอ้มีวัวตายแล้วนะครับผมใช่มีวัวตายแล้วนะครับไหนดูซิว่าเราได้โอ้เราได้เนื้อแล้วนะครับผมก็เอ้ยถือว่าดีนะครับผมนี่เห็นป่ะเราก็ทำแบบนี้นะครับให้อาหารมันแบบนี้เลยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองแกะกันบ้างนะครับผมแกะก็เยอะหลายตัวพอสมควรแล้วนะครับ มันยังให้อาหารไม่ได้นะครับผม หรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะมันบั๊กอะไรเอ่ยโอเคให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องหาเหลี่ยมหามุมนิดนึงนะครับ โอเคนี่ควันเริ่มตายแล้วนะครับแปลว่ามันเริ่มมีตัวตายแล้วนะถ้าควันขึ้นนะครับโอเคนี่เข้ามานิดหน่อยนะครับผมกำลังสงสัยว่าทำไมผมถึง ให้อาหารแกะไม่ได้นะ มันบั๊กอะไรหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราต้องรอนิดนึงละกันนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวรอให้อาหารอีกทีนะครับผมว่ามันจะมีตายหรือเปล่านะ โอเคก็เหมือนจะให้อาหารได้เรื่อยๆเลยนะครับผมนี่โอเคสวยงามนะครับผมอู้มีควันขึ้นอีกแล้วนะครับแปลว่ามีตัวตายหรือเปล่า อู้ได้เนื้อมา18แล้วนะครับก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะแล้วตัวนี้มันเสือกอะไรเนี่ยโอเคตายไปซะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะก็เวลาเราให้อาหารนะครับผมมันจะได้เป็นลูกนะครับทุกคนแล้วเราก็ต้องรอมันโตหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมพอมันโตปุ๊บมันก็จะเบียดกันตายนะครับแล้วเราก็จะได้มาเป็นเนื้อแบบนี้นะครับโอ้21อันแล้วนะครับโอเคผมว่าน่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับผมสำหรับฟาร์มวัวอันนี้นะผมว่าใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับต้นเกมนะใครที่แบบชอบอะไรอัตโนมัติอะไรอย่างนี้นะครับแต่ส่วนตัวผมว่าก็ถ้าเลี้ยงเองมันก็จะได้อีก feel นะแล้วแต่คนชอบนะครับผมแต่หลายๆคนอาจจะชอบเป็นอัตโนมัตินะเพราะว่ามันสะดวกสบายนะครับผมคือเราไม่ต้องมานั่งไล่ฆ่าเองนะครับแต่ก็ฟาร์มนี้เสียอย่างเดียวนะครับเราต้องเอาไปเผาเองนะครับทุกคนมันไม่เผาให้นะโอเคนะผมว่าคลิปนี้น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ